นะครับ ตาก็เดินมา ข้างบนข้างบนก็จะเป็นหลังเขานะครับ แต่วันนี้ตาก็ไม่ขึ้นไปหลังเขานะครับ แต่ตาก็คิดว่าจะขึ้นไปหลังเขา แต่ตาก็ไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่า มันก็ช่วงบ่ายแดดร้อน แดดร้อนนะครับ ขึ้นก็จะปีนขึ้นไปตรงนี้นะครับ จะปีนขึ้นไปตรงนี้นะครับ ขึ้นได้นะครับ ขึ้นได้นะครับ ตาเคยขึ้นนะครับ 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 ตาก็เดิน ตาก็เดินไปนะครับ เดินไปตาจะพาไปดูถ้ำนะครับ พาไปดูถ้ำนะครับ นี่ก็เป็นกุฏิพระนะครับ เป็นกุฏิพระที่มาจำพรรษามาธุดงค์แล้วก็จำพรรษานะครับ ก็เป็นถ้ำนะครับ เป็นถ้ำนะครับ เป็นถ้ำข้างในก็ลึกนะครับ แต่ ตาไม่ได้เอาแบตเตอรี่มา ตาไม่กล้าเข้าไปนะครับ มันลึกครับ กลัวงูเหลือม เพราะงูเหลือมอยู่ตรงนี้ใหญ่มากเลยครับ มันเห็นมันเคยเห็นอยู่นะครับ เคยเห็นอยู่นะครับ ใหญ่มากนะครับ มันใหญ่แล้วคนก็เห็นกัน มันก็ออกตอนกลางคืนนะครับ ตาก็ถ่ายป่าถ่ายลงนี่แหละ ให้ FC เห็น ให้ FC ดูเนาะ มันไม่มีป่าปูนก็ถ่ายป่าไม้นี่แหละ ก็ถ่ายป่าไม้แหละให้ดู เดี๋ยวไปจะไปเก็บผักหวานแล้วก็แย่ไข่มดแดง แย่ไข่มดแดง เดี๋ยวชวนเพื่อนก็ไปกินข้าวป่า แย่ไข่มดแดงกินเนาะ นี่ตาก็จะเดินไปถ้ำพระ เดินไปถ้ำพระไปกราบ ขอพรนะครับ ขออะไรที่มันสิ่งดีๆ เข้ามาในครอบครัวเข้ามาในชีวิต อย่าให้มันได้หลายแรง ไปหน้า นะครับ เป็นถ้ำนะครับ เป็นถ้ำเป็นภูเขานะครับ เป็นถ้ำเป็นหน้าผาเป็น อะไรนะครับ ที่มันเป็นภูเขานะครับ เดี๋ยวก็จะมีน้ำหยดตลอดนะครับ จะมีน้ำหยดตลอดนะครับ แต่ยังไม่ถึงนะครับตาก็เดินไปนะครับ เดินไปนะครับ ตาเดินไป มันเป็นเขตอภัยทานนะครับเป็นเขตอภัยทานนะครับ เป็นเขตอภัยทาน ให้เราได้ หินมันจะเป็นสั้นเป็นสันนะครับหินนะครับ สวยงามมากนะครับหินนะครับ หินสวยงามมากนะครับ เอาไปทำไปฝนมีดนะครับไปฝนมีดนะครับ เอาไปฝนมีดนะครับ มันจะคมดีนะครับจะคมดีนะครับ เอาไปฝนมีดนะครับ ช่วงหน้าฝนก็จะมีรังต่อรังเตนนะครับเข้ามาอยู่ครับ แต่หน้านี้มันอยู่ได้ทุกวันนะครับ นี่มันไม่อยู่นะครับ จะมีรังเล็กรังน้อยนะครับ แล้วก็มีผึ้งด้วยนะครับเข้ามานะครับ ครับนี่เป็นหินนะครับ หินก็จะเป็นหลืบเป็นชั้นอย่างนี้นะครับ เป็นหลืบเป็นชั้นอย่างนี้ครับ เป็นหลืบเป็นชั้นอย่างนี้นะครับ ตาก็ถ่ายให้ดูนะครับถ่ายให้ดูนะครับ ถ่ายให้ดูนะครับ มันเหมือนเข้าอะไรเหมือนเข้าห้องแอร์นะครับถ้ามาตรงนี้นะครับ ก็เหมือนเข้าห้องแอร์มันเย็นนะครับ เย็นนะครับ เย็นเพราะ มันมีป่าไม้แล้วก็มีหินนะครับ มันเย็นนะครับ พระธุดงค์ที่รักสงบ ไม่อยากจะยุ่งกับภายโลกนะครับ ถ้ามาตรงนี้แล้วโห มันก็จะดีนะครับ เย็นนะครับ จะเป็นอากาศเย็นนะครับดีนะครับ แต่ถ้าหากอยู่คนเดียวก็อยู่ไม่ได้นานนะครับไม่ว่าใครนะครับ เพราะเรายังตัดอะไรไม่ได้ขาดทั้งหมดนะครับ อะไรไม่ได้ขาดทั้งหมดนะครับ นี่ก็เป็นที่พักผ่อนของพระนะครับ พระก็จะเข้ามานั่ง พักผ่อน อยู่ข้างล่างก็จะเป็นป่าไม้นะครับ จะเป็นป่าไม้นะครับ ก็จะเป็นหน้าผานะครับ นี่ก็จะเป็นถนนเป็นทางเดินจงกรมของพระนะครับ อ้าว โหตกใจงู งูมันวิ่งครับเนี่ย ตกใจมีงูโชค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  เจองู แต่ก็งูก็ไม่ใหญ่ครับ งูก็ไม่ใหญ่ครับ ดูครับ ครับนี่ก็มาถึงแล้วนะครับ มาถึงแล้วนะครับ นี่ก็คือน้ำมันหยดลงมานะครับ น้ำที่มันหยดจากหน้าผานะครับ หยดลงมาตลอดนะครับ จะมีนกมีอะไรครับแล้วก็จะมีที่รองรับน้ำฝนแล้วก็ไปใส่ถังนะครับ แล้วก็ปล่อยลงไปในหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ปล่อยลงไปที่วัดนะครับที่บ้านนะครับ ก็จะอาศัยน้ำที่มันหยดจากผาครับ โน่นครับตาจะให้ดูนะครับน้ำมันหยดครับ ตาจะชูให้ดูนะครับ นั่นนะครับ นั่นคือน้ำหยดลงมาจากหน้าผานะครับ มันก็ไหลตลอดนะครับ ทั้งปีทั้งชาตินะครับ แล้วก็จะลงมาใส่ถังตัวนี้ครับ ใส่ถังตัวนี้นะครับ นะครับ ตาจะให้ดูหินนะครับ หินนี่ไม่เคยเศร้าเลยนะครับ ไม่เคยเศร้านะครับ จะใสตลอดจะขอบจะเป็นสีเทาตลอดนะครับ จะเป็นสีเทาตลอดนะครับ แต่พอเวลาเศร้าๆก็จะมีอะไรเหมือนมีอะไรมาขัดสีนะครับ เหมือนมีอะไรมาขัดสีนะครับ ให้มันใสตลอดนะครับ ถึงได้นับถือถ้ำพระเอกถ้ำพระนะครับเขาเรียกถ้ำพระนะครับ ก็เหมือนมีอะไรมาทำให้มันใสนะครับ แต่ที่อื่นใสไหม ไม่ใสครับ ไม่เป็นเหมือนตรงนี้นะครับ ไม่เป็นนะครับ แต่ตรงนี้ใสมากนะครับ อันนี้ตาซูมให้ดูนะครับ ตาให้ดูนะครับ นี่ครับ มันก็เป็นแค่นี้ครับ ไม่ได้เป็นมากนะครับ อย่างแถวๆนี้ก็ไม่ได้เป็นนะครับ ไม่ได้เป็นนะครับ ไม่ได้เป็นนะครับ เป็นเฉพาะนี่ครับ เฉพาะนะครับ ยาวประมาณ 20 เมตรได้ 50 เมตรนะครับ ยาวประมาณ 50 เมตรได้นะครับ ใสมาตลอดนะครับ ตั้งแต่ตาเกิดมา ตั้งตามาอยู่ที่นี่ก็เห็นใสมาอย่างนี้ตลอดนะครับ ใสเป็นทางเลยครับ ใสเป็นทางเลยนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ตาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณครับ FC เข้ามากดไลค์กดติดตามให้ตานะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ